ช็อกสามีรู้ความจริงสุดเจ็บปวด ภรรยาตั้งชื่อลูกที่มาจากชายชู้ข้างบ้าน ก่อนใช้มีดบุกแทงชู้ด้วยความโมโห ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวสุดเจ็บปวดในมณฑลเจียงซีค่ะ เมื่อสามีรายหนึ่งเขาพบความจริงอันน่าตกใจ ระหว่างที่ภรรยาเข้ารับการทำแท้งว่าลูกในท้องไม่ใช่ของเขา แต่เป็นของเพื่อนบ้าน ด้วยความโมโหนะคะ เขาจึงบุกไปทำร้ายชู้ด้วยมีดนายเฉินสามีของหญิงรายนี้ มักจะทะเลาะกับภรรยาของเขาอยู่บ่อยครั้ง ทั้งคู่สนิทสนมกับนายเศร้า ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่มักจะมาเยี่ยมพวกเขาอยู่เสมอ ในปี สองพันยี่สิบสอง ขณะที่ทั้งสามไปทำงานนอกเมืองด้วยกัน ภรรยาของนายเฉินก็ได้แอบมีความสัมพันธ์ลับๆกับนายเศร้า จนกระทั่งตั้งครรภ์ และเมื่อทราบว่าเป็นการตั้งครรภ์นอกมดลูก เธอก็ตัดสินใจทำแท้งนายเฉินพาภรรยาไปโรงพยาบาล และจ่ายค่าผ่าตัดไปกว่า หนึ่งหมื่น หยวน แต่เขาก็ยังคงมีข้อสงสัยในตัวภรรยา เพราะเขาอ้างว่าเขาป้องกันทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็พบแชทเชิงชู้สาว ระหว่างภรรยากับนายเศร้าในโทรศัพท์ของภรรยานายเศร้าเพื่อนบ้านยอมรับเรื่องความสัมพันธ์ และเสนอที่จะจ่ายค่าชดเชยให้ สามหมื่นแปดพัน หยวน เพื่อจบเรื่อง แต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายเฉินซึ่งกำลังมึนเมา ได้บุกไปที่บ้านของนายเศร้าพร้อมมีด เพื่อทวงเงินค่าผ่าตัดทำแท้ง ที่ยังค้างจ่ายอีก หนึ่งหมื่น หยวน เขาใช้มีดแทงนายเศร้าเข้าที่ศีรษะถึงห้าครั้ง และขณะที่เกิดเหตุนี้ แม่ของนายเศร้าที่พยายามเข้ามาห้าม ก็ได้รับบาดเจ็บที่หน้าผากและมือด้วยเช่นกัน รายงานทางการแพทย์พบว่าทั้งนายเศร้าและแม่ของเขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ศาลตัดสินว่านายเฉินมีความผิดฐานเจตนาทำร้ายร่างกาย แต่พิจารณาแล้วพบว่ามีเหตุบรรเทาโทษสองประการคือ ภรรยาของเขาไม่ได้ปฏิบัติตามบรรทัดฐานทางศีลธรรม และนายเศร้าก็ไม่ได้ปฏิบัติตามข้อตกลงที่ได้ตกลงกันไว้ ในที่สุดนายเฉินถูกตัดสินจำคุกเจ็ดเดือน คดีนี้ได้รับความสนใจอย่างมากบนโลกโซเชียลมีเดียของจีน โดยมีโพสต์ที่เกี่ยวข้องมียอดคนเข้าชมกว่า หกสิบเก้า ล้านครั้ง และชาวเน็ตส่วนใหญ่ลงความเห็นว่าคำตัดสินนี้ยุติธรรม เพราะฝ่ายที่นอกใจก็ควรต้องรับผิดชอบด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger ดอท คอม ขอบคุณค่ะ